แอป Gamingo นะครับแอปหาเพื่อนเล่นเกมนะครับฟังก์ชันแรกนะครับฟังก์ชันจับคู่แบบเร็วนะครับทำให้เรานะครับสามารถหาเพื่อนหรือว่าหาห้องเล่นเกมเนี่ยได้ไม่ถึงห้าวินาทีเลยนะครับเข้าห้องมานะครับเราก็สามารถเปิดไมค์สื่อสารกับคนในห้องได้นะครับซ้ายล่างนะครับคำว่าบัตรเกมนะครับเราสามารถกรอกข้อมูลเกมของเรานะครับแล้วก็ส่งไปในห้องแชทได้นะเพื่อที่จะให้เพื่อน add เพื่อนมานะครับนี่นะใส่ ยู ไอ ดี ได้แล้วก็รายละเอียด rank สไตล์การเล่นเกมนะครับเสร็จแล้วกดยืนยันนะครับก็จะส่งไปในห้องแชทนี้นะกดหนึ่งทีนะครับเพื่อเป็นการคัดลอก ยู ไอ ดี นะครับฟังก์ชันต่อมานะครับก็เป็นฟังก์ชันค้นหาเพื่อนเล่นนะครับกดเข้ามานะครับก็จะเห็นคำว่าแก้ไขการ์ดนะครับให้กดแก้ไขการ์ดนะก็ให้กรอกรายละเอียดของเราลงไปนะครับว่าหาเพื่อนเล่น rank เก็บแต้มอะไรอย่างนี้นะครับมีให้ใส่รูปภาพด้วยนะเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรากดโพสนะครับรอสักพักนึงนะครับก็อาจจะมีคน add เรามาชวนเล่นเกมนะครับถ้าเราแบบว่าตึงๆอะนะฟังก์ชันที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับคือใช้ได้ฟรีเลยนะถ้าใครอยากหาเพื่อนเล่นเกมนะครับผมแนะนำให้โหลดนะแอป Gamingo นะครับให้เราพิมพ์ไปใน Play Store เลยนะครับว่า Gamingo ตอนนี้มีเฉพาะใน Android นะครับใน iOS ยังไม่มีนะหรือว่าถ้าใครไม่อยากพิมพ์เนี่ยก็สามารถกดโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปของผมก็ได้นะครับใช้ก็ฟรีโหลดก็ฟรียังไงก็ต้องไปลองกันด้วยนะครับ
โอเคเฮ้ยมีรถสปอร์ตขาวอะ ไปดูได้ปะ
เห็นบ้านไม้ริมน้
เฮ้ยกูขอเสียงเอาปอร์ตขาวหน่อยปอร์ตขาวอะ
ำพี่ระวังระวังโดนโซนบ้านรถตู้นะถ้าขับสะพานมา
โอ้โหรถดิฟอีกแม่งตายเดี๋ยวกูได้ตายแน่เนี่ย
ไอ้เหี้ยเกมเมื่อกี้ไม่ได้ถือไอวอลเลยสัตว์หล่อนจัดเล่นมาทั้งเกมนึกว่ามีไอ
ระวังเจอน้ำมันเพราะมันน่าจะโดดช้า
เออ
โหลดช้าน่าจะเป็นวานอยู่นู่นอะวงฟ้าเราไม่ต้องรีบไปแจมก็ได้นะพี่เราก็ช้าเหมือนกัน
คิดห้องน้ำไหมนะเฮ้ย
ทิ้งรถไปเนี่ยแหละแม่ห้องน้ำเหรอโอเค
อืมอืม
เฮ้ยกูคิดห้องน้ำไหมนะ
โอเคคิดว่ามีคน
ไปไปเล่นด้วยกัน
โอ้โห
เดินเดินไปเล่นด้วยกันได้ปะรอกันอะ
ได้ได้ได้
ไปเล่นด้วยกันพี่เจมมีเสียงปืนปะ
ยังอ่ะไม่มีกำลังดูอยู่รอเพื่อนอยู่
เอาตรงนี้แล้วกันแต่มันได้ยินเสียงรถ
กูวิ่งกูดังแรกนะ
เฮ้ยโดนกูไปแล้วว่ะ
ตรงไหนวะมัน
เดี๋ยวกูดูก่อน
เฮ้ยป้อม
นี่ไง โดนไอ้นี่ลงรถลงรถ
อ๋อจะละบนป้อม
เนี่ยเกมกูดังซ้ายมาแล้ว
เรียมหลังเรียมหลังจะปาดกูนะเรียมหลังจะปาดกูนะ
เออ
รอปาดให้หน่อยดิ
เชี่ยโดนป้อมยิง
มาไป
โหยาไม่มีอีกแม่ซบ
มอนดูหลังกูอยู่อยู่ใช่ปะ
เออ
โอเคป้อมดาวจบเลยป้อมดาวเล่นได้แต่ทำยังไงให้มันดาวตอนนี้ แล้วระเบิดกูห้าเจ็ด
สวยมาก
โคโน่
โอโน่
ลองบาเลตด้วยนะ
ป้อมไม่โผล่
โอ้โหหลัง
โอ้โหซ้ายเข่ามาไอ้เหี้ย
บนเขาอีกอ่า
โอ้ไปแล้วทั้งนั้นอะ
เอาน่าจะคนละตี้น่าคนละตี้
บนเขาสองตัวบนเขาสอง
กลับมาไม่ได้
คนละตี้
ไม่ไม่ก็เล่นฝั่งป้อมอ่ะ
ไปแล้วจ้า
โอ้โห
คนละตี้ไอ้เหี้ยไม่น่าเลยโคตรนาน <coughs>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราค่อยเข้าไปใหม่
มัน
ฟาร์ม ฟาร์มโซนนี้กันก่อนอ่ะ
โอเคเสียใจ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไอ้กี่มือแพ็กใช่ป่ะเมื่อกี้
Yes
กูเอง
มีบาเลต เอ ซีด้วยเนี่ยตรงเนี้ยข้างถังแดงเนี่ย
มันน่าจะมีสิทธิ์ตายอยู่ฟีดป่าเตน่าจะป่าเตกันหรือพี่จ้างแต่ว่าดูที่ฟีดป่าเตไว้ก็ได้
ฮะอ๋อ
ฟาร์มโซนนี้ก่อนก็ได้พี่โซนมาฟ้า
ได้ได้
ไม่ต้องรีบไงมันก็ต้องเข้าวงฝั่งเราอยู่ดี
ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี เกม FREEFIRE นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับเพจของพี่เจมราฟานะครับ มีรหัสมาลงทุกวันนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผู้ติดตามเพจครับ สองพันห้าร้อย คนนะครับ เพจจริงนะครับ เปิดวันที่ ห้า มิถุนายนนะครับ แล้วก็ยังมีบริการเช่า ไอ ดี ปักหมุดนะครับ ยังไงก็ลองไปใช้บริการกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
เอซีข้างถังแดงเกม
โอเค
เฮ้ยใครมาลงตรงนี้วะเนี่ย ร้อยยี่สิบ ปั้ม
เอา ป้อมเดี่ยวเหรอ
อ่ะฮะวิ่งขึ้นละ
อยู่บนป้อมอยู่ป้อมโดนไปอีกยี่สิบสอง
เพิ่งลงเลยใช่ไหม
yes ใช่ใช่
เอ้ยมีรถมาฝั่งมึงกู จอดหินสองตัวเลย มีรถด้วยคัน
กูเป็นเฮียติดพูดอังกฤษวะ
จอดไหนนะสิน
เรามันจะเอาผมเนี่ย
ช่วยไม่ได้เลย
กูช่วยไม่ได้หรอไม่มีวอลปูด้วยกี่มีวอลปูปะ
ป้อน
ตีวงฟ้า
กูไกลเกินไปวะ
สัตว์
ออกเลย
น่าจะตีน่าจะตีตัวป้อมนะ
ที่วงฟ้าใช่ปะ
ว่างั้นเหมือนกัน
ขับมาเร็วเอากูเลยดิ
ออกไปก็ได้พี่เกมวิ่งออกขวาไปอะ
จอดไหมวะ เอาไม่ให้ตายแม่งมัน โอ้โดนไหม โอ้ยอ่ะ อืมยังไงเดี๋ยววะ น่ารอดแล้วเอ้าโอ้โห
ไม่ได้
มันโดดไม่ได้อะตรงเนี้ย
อย่าเพิ่งเดินวงนะพี่
อืม
ไอ้เหี้ย ขี่รถมาเจอพอดี
ว่าไม่ขับรถเมาได้ระวังนะเว้ยผู้ได้เสียงขับรถ
ได้
มีตัวอีกกับกูนี่ โอ้
โอ้เห็นด้วย รอไปเลยพี่มัน
ไอ้นี่เนี่ยไอ้เนี่ยคือตี้ที่จะมาแจมทีแรกเว้ยแต่แม่งไม่ได้บวกกันแน่เลยยิงคิวเดียวแล้วถอยแน่เลย
ว่า
ยาเยอะปะ พี่มัน
ฮะ
ยามีเท่าไหร่
พี่ พี่ชุบได้สี่สามคนเลย พี่ชุบ อ๋อ
ก่อนเราไม่มีอะไรให้เหลือแล้วไม่เล่นไม่ได้ด้วยถึงเจอคนเล่นไม่ได้เลยเนี่ย
พี่ฝั่งทุ่งหญ้าฝั่งทุ่งหญ้า
โอเคได้
เฮีย ไปกูชอบไปปิดเองวะ กี่บ้านน้ำสี่มีสไนสองกระบอกเลยฝั่งห้องสมุดอันนึงเป็น เอ็ม สองสี่ แล้วก็ไม้กลางนู่นอ่ะ
ปอดขาใครจอดอยู่กระดังแรกของเนี่ย
คามั้ง
มันฟ้าข่าวกูอ๋อไม่ใช่ต้นเกม
ปลาขาวปลาขาวมันเฮียมันอยู่ในโกดังแรกของ ระวังนะ
เอาเหรอ แต่กลัวมาคันหนึ่งนะเออต้นเกม
กูขอได้งัดกลับมาจังๆหน่อยดิว่า
เอ้า กูโดนไหนเนี่ย ข่าวสลิงว่ะเอ้า อย่ายิงกู กูเพิ่งจะลงเอง
ทำไมไม่ผมไปชอบปิดเองวะไอ้เหี้ย แม่นไม่น่านี่ น่าจะได้มาหมด
ขอเอาเอาตัวดูดก่อนวะไอ้เหี้ย เห็นไม่รอดเลือดละสอง เดี๋ยวสอง
ยื้อไปเลยก็ได้กิ นั่งยื้อไปให้พี่เกมหนีมา
เข้า เข้าสลิงมี
อยู่ว่าเลยบนป้อม
ไปไหนดีวะเนี่ย
ลำบากมากลำบากมากเชี่ย
ในเมืองมีปะเนี่ยเมืองเรา
ไม่รู้
ไอ้
เหลือ
ว่ะมึง
เข่าสลิงอะมีมีเข่าสลิงสูงๆเลยอะมี
อยู่นะ อะไรซ้ายมาเรื่อยๆอ่ะพี่
สินพี่นั่งนี่อะนะ
ในเมืองเราก็น่าจะมีนะผมว่า หรือเปล่าไม่แน่ใจอะ
ไปก่อนละจ้า
ขึ้นซ้ายบนดีกว่าพี่สินพี่ขึ้นซ้ายบนตรงกำแพงนะ
โอเคพี่
<coughs> อาจจะได้วิ่งต่อ อยู่ริมน้ำไม่อันตรายเฮียตัน
อย่ามีเด้ออย่ามีเด้อ
ขอได้งัดจังๆสักตี้หนึ่งอะแค่นั้นแหละ แล้วก็บื้อปะกันไป กี่มีปืนยังเนี่ย
มี เอ็ม สองสี่ กับบาเลต
อืม ลืมไปเอาของตู้ม่วงเลยไอ้เหี้ย
ได้กลิ่นตุตุ
พอได้ไฟได้งัดจริงๆสักทีน้อย ว่ารถมีป่ะพี่สองยังอ่ะ
ยังไม่ส่ง
มีโคโน่เนินในเนี้ยเนินอีโวตอะที่มันแบบว่าทางทางไป จากทางบ้านรถอะนะ เต็มเลยไอ้ดูดิดูดูดูดิไอ้วอลดิเต็มไปหมดอะ
ไม่ได้การแล้วต้องลองยิงแล้วเฮีย
มาซ้ายก็ได้พี่เข้ามา
โอเคเข้ามาก่อนใช่ปะ ไม่แต่มันจุดแบบจุดมันโล่งเลยไง
อยากเข้าบาร์ก่อนไอ้เหี้ยมันเราไม่มีไอซ์ไงพี่ประเด็นนะ
ระวังมันผ่านนะระวังมันผ่านนะ มีปะ อาจจะมีนะ
อืม
เฮ้ยน่าจะมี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 วิ่งลงแล้วน่ะเห็นปะ
ไอพีดีพี่
วิ่งลงเหรอ
มันมันอยู่ข้างหินอะ
ขวาบ้าง
ลง
ต้องไปอ่ะ
กูเห็นอยู่ข้างหินนะตอนแรกอะ ข้างหินด้านบนนะ
ยัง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 ไม่ลงยังไม่ลงไล่เลยขวาต่ำมาได้ปะมาดักมันอ่ะ
ด้านล่าง
เนี่ยพี่อยู่นะสินเฮ้ยบ้านเขาก็บอกกันบ้านสองหลังอะ
บ้าน ใช่ใช่
มันน่าจะมันน่าจะไปลงทางนู้นนะน่าจะตี้มันนะทางนู้นอะ
ใช่ใช่ใช่
พี่ว่าน่าจะตี้มัน
แจมได้ปะ
จำได้ ตาหนึ่งตามไม่ได้
ไอ้ยล้มดึก
โอเคสวย
ได้
รถทิ้งก่อน
ตามรถไป
ที่คิวอ่ะ
พี่ได้มาคิวหนึ่งสิ
กี่ไอตัวที่สองไอไอตัวข้างรถกูยิงร้อยเจ็ดสิบอะ ได้ยิง
ขึ้นขึ้นไปคุมบาร์หน่อยคนหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยในบ้านเหลืองมีโหลในบ้านเหลืองมีโดนโดนโดนกูในห้องเล็กอ่ะ
มาดิ
เอาดิเงี้ยออกมาละ
ขึ้นขึ้นไปว่าได้หมด
เฮ้ย
ตาย
เฮ้ย
สวย
ไปเข้าขึ้นไปหมดขึ้นไปหมด
เฮ้ยผ่านยังเลยอยู่เลย
เอ้ย
ด้านบน
ยิงบนก่อนยิงบนก่อนยิงบนก่อน
บนวิ่งซ้าย
วิ่งซ้ายวิ่งซ้าย
วิ่งซ้าย
มาได้ยิงแม่งดาว
สวย
เดี๋ยวชิดมาหมดให้
มีกีตงกีโตะวะหน้าบนอ่ะ เฮ้ยขวาขวา
เฮ้ย
พี่เฮีย
มีเสียง
เออบ้านดำเล็กอะทางบ้านดำเล็กอะ
ใช่ใช่ใช่
ไปไกลเลย
เฮ้ยสกัด
ผมยิงให้
ไม่มีไอไว้อะเกมมีไอปะ
มีม่อนมี กูยังสงสัยอยู่ข้างกับข้างบนอยู่เนี่ยว่าแม่งแปลกเนี่ย
ขึ้นขึ้นมาแล้วว่าพี่มามาเคลียร์บ้านนี้กับผมนะ
ขึ้นได้ขึ้นได้ ซ้ายยังอยู่ใช่ป่ะไอ้ที่พี่ยิงกดไปแก
Yes ใช่ใช่
แต่มานอกวงนะ
ไม่รู้ว่าวิ่งไปอย่างวะน่าจะเข้าเหลืองยาวครับ
งั้นเราเข้ามา
ฮิวให้อยู่นะ
รอ
กี่เดี๋ยวยิงฮิวให้
โอเค
ดำไม่ติดวงเลย
ใช่พี่ดูอยู่
มันตายยังอ่ะ
มันน่าจะออกซ้ายไป
โอเค กี่ขึ้นหลังคาได้นะ
เฮ้ยแอร์ดับใครอ่ะสิบ
ต้องมีของนะ
ไอ้ดับ ไอ้ดับโอ้ยมีอะไรอ่ะ ตรงไหนดับขึ้นหลังคาเรียกไอ้ดับได้นะกี่
เอ ดับเบิลยู
โอเคโอเค เอดับด้วย
เดี๋ยวดู
ขึ้นไปสองนั่นอ่ะ
ดูในนี้วอแป๊บไม่ดูไม่ได้ไม่หว่าเฮียเรื่องกู ดูได้ไม่เต็ม
เอาตกอืมแม่เย็ดเฮ้ยยาไม่มีเลยว่ะ
ไม่มีเหมือนกัน
นี่ไง
เกมมันเล่นหลังคาฝั่ง
มีแค่ยาใหญ่
ยักษ์อะลงมาเอาได้ปะ
โอเคโอเค
มึงทำอะไรกันตรงนี้สองตัวนะไอ้เหี้ย
มาดอก
โอ้ยเหี้ยศพเต็มเลยอ่ะไอ้เหี้ย แล้วกูเจอมาแล้ว
เกดูฝั่งบากลางนะ เกดูฝั่งบากลางแล้วต้องรับฝั่งบากลาง
ฝั่งมาร์กอะมี
โอเค
เห็นแล้วมั้งเห็นแล้ว
เดี๋ยวเราช่วยดูฝั่งอีวอต
เดี๋ยวแค่ดรอป ด้านหลังดีกว่า ตรงนี้ โอเค พี่มันยิงให้หน่อยได้ปะ
ไหนอะ
เฮ้ย
เจ็บโดนร้อยร้อยหนึ่งอะตัวจุดอะ
วิ่งแล้วน่ะ เจ็ดแปดเจ็ดแปด ดาวไว้
เนี่ย
อืมอยู่บนบากลาง
รับได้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 
เกมมันวิ่งขวา
ขวาสุดปะ ขวาไหนวะ
เห็นปะ
ไอ้บ้านดับเล็กมี
เห็นปะ ปลายวอ
ดับเล็กที่มาร์คมีนะที่บุกระวังหลังนะ
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่แหละ
สวย
ข้างล่างมาตัวหนึ่งอะ
เนินเนินอยู่ตัวหนึ่งม่อนเอามันได้ปะ
ไม่ไม่เคลียร์ดำเล็กขนาดไหนปะ
ดับเล็กที่มาร์คเนี่ย
ตัวนี้ไม่ได้มาชิดดิ
บ้านชมพูมีตัวหนึ่ง
เราเป็นอยู่ไอ้เนี่ย
จะเอา
ไอ้ข้างตู้ม่วงมีตัว
ดำเล็กจะดาว ดาวดาวดำเล็กดาว
นะ
วิ่งวิ่งเข้าจมูกร้อยยี่สิบสี่
หน้าข่อยมีหนึ่งม่อนให้กูจ่ายบอลใช่ปะ
เอาดาว
กูจ่อเลย
ดาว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 บ้านบ้านชมพูหมด
อุ้ยเหี้ยกูโดนให้หัวว่าเกมคาดึงได้นะ
ขวาเหรอ
ชุบได้ปะใครอยู่ใกล้อ่ะโอเค
เดินอะไรอ่ะ มามาหน่อยดิ
กูเอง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 
ชมพูหมดอย่างวะเกะ
มีหมดแล้วหมดแล้วมีหมดแล้วครับ
โมโนโมโนคาตัวไหนม่อน
ไอ้คายตัวนั้นแหละ ไอ้ตัวไอ้วอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใคร
ใจเย็นกิ
มึง โอ้ยยังไม่ได้วะ
เจ็บกี่เจ็บ
เกมมัน
ดาวดาวสองตัว
กูให้ม่อน
สองตัว
มันเล่นคาเกมมันชิดบ้านละ
มาเข้าปะ บ้านหลังบ้าน
หลับแล้ว
อ่ะฮะ
บ้านละ
ขึ้นบ้านเห็นก่อนได้ไหมพี่ถึงว่า
จะได้เจ็บหนักเลย
ขวา
ออกมา
โดดออก
เอาดิ
ตัวเราหน้าบ้าน
หลังบ้านหลังบ้านไปหลังบ้านละ
เอาวันอ่ะ
ตายตาย
ตาย
ตัวตัวเดียวตรง
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาคิวเอาคิวคิวคิว
ตัวไหนวะกี่บุมมึงน่าจะเห็นนะ
มองหาอยู่อะ
อ่ะถ้าไม่เห็นนะ
ดำเล็กหรือเปล่าวะดำเล็กมันตายอย่างวะที่โบ
ดำเล็กตายแล้วไอ้เนี่ยหลังบ้านดำสามชั้นอ่ะ หน้าผมหน้าผม บ้านผมบ้านผมพี่
โอเคโอเค
โอเคมาปรับพี่มาปรับพี่ เติมหกสิบสิน
ตาย
สวย
ไป
มาดิ